เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ เหยียบคันเร่ง
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีชาวรถบรรทุกสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพาไปดูคลิป อ่าน้องคนหนึ่งนะครับ ก็คือรังสรรค์ออนทัวร์นะครับ หรือน้องอ้วนของเรานั่นเองนะรังสรรค์ออนทัวร์เนี่ยผมบอกตรงเลยเขาทำคลิป YouTube เนี่ย ก่อนช่องผมนะครับ ก็ บางทีอ่ะมันมันเกิดอ่าเขาเรียกอะไรแรงแรงผลักดันหรือ หรือยังไงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าเหมือนว่าแบบเป็นคือเราอะไม่คิดว่าจะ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 เป็นยูทูบเบอร์หรือจะทำ YouTube ได้กับอุปกรณ์ที่เรามีประมาณเนี้ยแล้วผมไปดูช่องรังสรรค์อ่ะเขาถ่ายด้วยการใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะเขาก็จะถืออย่างเงี้ย เขาก็จะถืออยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ขับรถแล้วก็ถ่ายไปสมัยก่อน แล้วเขาก็พูดไปในช่องแรกๆเขาเขาจะมีสาระอะไรของเขาการคุมผ้าใบ การขับรถอะไรของเขาสมัยนั้นเขาจะวิ่งเทรลเลอร์อยู่นะครับ แล้วแล้วการที่เขาจะซ่อมรถซ่อมอะไรเนี่ย อ่า ด้วยน้องเขาเป็นอายุน้อยกว่าผมนะเป็นเป็นเป็นถือว่าเด็กรุ่นใหม่นะครับสำหรับผมสำหรับผมมองนะ แล้วทักษะการซ่อมรถแม่งโคตรเจ๋งเลยเลยการคุมผ้าใบเทคนิคนะครับ เกียร์อะไรสมัยก่อนก็อะไรนะเกียร์เกียร์ถอย
สวัสดีครับสวัสดีเอฟซีผู้ติดตามทุกท่านนะครับก็ผม
เกียร์ถอย เกียร์กระต่ายอะไรเขาจะโอ้โหคลิปเขาผมดูหมดเขาไปขับสามหกอยู่แหลมฉบังวิ่งตู้แล้วก็ทำช่อง
รังสรรค์ออนทัวร์ Channel อีกเช่นเคยนะครับผม
ผมไม่แน่ใจว่าทั้งหมดมันมีกี่ช่องรังสรรค์ออนทัวร์เนี่ยทำมาน่าจะประมาณสี่ช่องผมตามมาทุกช่องเลย ตามตั้งแต่ช่องแรกๆแล้วก็เหมือนว่าช่องเขามีปัญหาแล้วเขาก็เปลี่ยนทำช่องใหม่แล้วก็มีไปทำช่องกิน อ่า แล้วก็สุดท้ายอ่ะอ่าที่จำความได้ก็คือล่าสุดก็คือช่องรังสรรค์ออนทัวร์นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่องน้องเขาก็ไปกดติดตาม ถือว่าเป็นน้องคนหนึ่งที่เก่งมากๆและมีความสามารถเยอะนะครับ จากการที่เป็นลูกจ้างเขาขับรถเทรลเลอร์อยู่นะครับ น้องเขาก็ไปไปค้นพบว่า เอ้ยมีเถ้าแก่คนนี้เขาให้รถมาผ่อนแล้วก็มีงาน ก็คือขับเจ้าฮีโน่สีไฮเทคคันที่เราจะพาไปดูก็คือเป็น โอ้สิบสองล้อนะครับ แล้วก็วิ่งวิ่งล่องใต้ล่องอีสานแล้วล่องสันน่ะรถเก่าอ่ะเขาอ่ะไม่มีไม่ไม่มีผลน่ะเก่าเก่ากับรังสรรค์นี่ไม่มีผลรังสรรค์เนี่ยซ่อมรถเองอะไรเองคือคือเก่งน้องเก่งไปทางเรื่องการซ่อมรถนะก็ไม่เหมือนกับผมนะผมว่าไม่ได้อะไรเลย แล้วน้องก็ไปรอดในทางนั้นหนึ่งก็คือตัวอย่างที่ผมดูแล้วก็แอบก๊อปปี้เขามา ก็คือการทำช่องนะด้วยการใช้โทรศัพท์มือถือในตอนแรกๆผมก็ทำด้วยการใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายแบบรังสรรค์แบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ซื้อไม้กิมบงกิมบอลแล้วก็คุยกันมาตลอดปรึกษาเขาเรื่องช่องมาตลอดในตอนแรกๆนะแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นโกปง GoPro อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ก็ถือเราพัฒนาขึ้นนะครับ แล้วก็ แต่ก็ไม่เคยลืมว่าเราอะไปดูช่องรังสรรค์ออนทัวร์แล้วเป็นช่องผมใช้คำว่าเป็นช่องแรกๆเลยไหมนะครับ ที่เขาทำเป็นเกี่ยวกับรถเทรลเลอร์หรือรถบรรทุกเนี่ย แล้วทำช่อง YouTube นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นช่องแรกๆนะครับ ช่องแรกเลยนะครับที่ที่เป็นสายบรรทุกแล้วก็มาทำช่องอ่าแชร์ประสบการณ์ให้คนดูนะครับ น้องแทบจะไม่แทบจะช่องแรกๆเลยไม่ได้รายได้เลยนะเพราะบวกกับช่องที่อ่ามีปัญหาอีเมลอะไรของน้องต่างๆนะพยายามผมก็พยายามช่วยเขานะ แทบจะไม่ได้เลยน้องเขาเขาไม่เคยลดละที่จะเลิกทำนะเขาก็ทำนะแชร์เป็นประสบการณ์ให้รุ่นคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ถือว่าเก่งเก่งแล้วก็ผมที่ติดตามอ่าน้องทุกช่องนะทุกทุกช่องที่เขาเปิดแล้วก็ดูแล้วก็ชื่อรังอ่าช่องรังสรรค์ออนทัวร์แล้วตอนเนี้ยเขาก็จะเป็น อ่าเถ้าแก่น้อยนะครับคนนึงนะก็คือคันที่เขาขับอยู่เจ้าฮีโน่สิงห์ไฮเทคสิบสองล้อเนี่ยเขาก็ อ่าผ่อนกับเถ้าแก่นะครับแล้วก็วิ่งงานมีงานวิ่งผ่อนกับเถ้าแก่เองรับงานเองอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นวิ่งสิบล้อนะครับ เดินทางสายเถ้าแก่น้อยแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวไปพูดคุยเดี๋ยวพาไปดูจังหวะเมื่อกี้ผมถ่ายแล้วแหละแต่เดี๋ยวตัดลงมาย้อนให้ดูจังหวะออกจากปั๊มน้ำมันแล้วเจอพอดีเดี๋ยวไปพูดคุยกับรังสรรค์ออนทัวร์ไปเลย พอดีวิ่งผ่านมา เจอรังสรรค์ออนทัวร์นะผมว่าใช่แล้วนะ กำลังเติมน้ำมันอยู่สุราษฎร์ ก็ว่าใช่ โอ้โหดูรถ โอ้โหสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โหฟุกมากเลย เจอกำลังออกจากปั๊มพอดี
ไปไหนมาครับพี่
คุณพิน ไอ้ข้างบนไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายหน่อยอ่าวันนี้เราอยู่กับ
ไม่ไอ้นี่ครับไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ช่วงนี้
รังสรรค์ออนทัวร์โอ้แล้วกระทะ ใหม่เลยนะแล้วใหม่แล้วทำสีอันนี้สีใหม่โรงงานมั้ง
ครับ อันนี้เดิมจะถ้าสีเดิมๆมันเพิ่งเปลี่ยนมายังไม่ถึง ยังไม่ถึงเดือนเลยมั้ง
มา อ๋อเหมือนว่าเราซื้อมาใหม่เลยเบิกใหม่เท่าไหร่
ใบละพันเก้า
อย่างอย่างรุ่นเนี้ยเขาเรียกเรียกรุ่นอะไรยังไง
อันนี้มันเป็น ผสมครับ
ยังไง
คือ เราเห็นเนี่ยมันเป็นสิงห์ไฮเทคแหละแต่ว่า
อ่า
ไอ้ชัสซีไม่ใช่ ชัสซีมันเป็น
อ๋อ
เค ที เค ที เก้าสองห้า
อ่า
มันเป็นเหมือนรถประกอบอะครับ
อ่า
เค ที เก้าสองห้าหัวเป็นหัวอ่าเรนเจอร์เป็นหัว อ่าคล้ายๆไฮเทคบ้านเรานี่แหละแต่เป็นหัวนอก
อ่าถ้าถ้าเราดูแล้วเราจะเข้าใจได้ก็คือสิงห์ไฮเทคหรือมั้ง
สิงห์ไฮเทคครับ
อ่าเข้าใจ
ถ้าดูอย่างเงี้ยสิงห์ไฮเทค
อ่าตอนนี้มัน
แต่ถ้า รายละเอียดลึกๆมันไม่ใช่
แล้วมันเป็นสิบสองล้อ
ครับผม
อย่างนี้ได้น้ำหนักยังไง
สามสิบตันครับรวมรถนะสามสิบตัน
แล้วรถเราหนักเท่าไหร่
รถผมตอนนี้รถผมหนักแปดตันหก แปดตันหกก็
ของก็ยี่สิบกว่า
ยี่สิบเอ็ดตันสี่แต่เราใส่ประมาณยี่สิบเอ็ดตันถ้าจะใส่เต็มนะ
โอ้ โหได้ได้ของเยอะอยู่นะ รถแปดตันหกเองเหรอ
ครับ
รถมันมันเบาที่หัวหรือเปล่า
เบาหมดอะพี่แท็กซี่มันก็เบาเบาเบาแบบ
ทุกอย่าง อืม
หัวก็เบา
แล้วนี่ยางรถแข่ง
ใช่
<laughs> อยู่ตรงกลาง
อ่ะ
แล้วทำทำอะไรไปบ้างตอนตอนที่เอามาตอนแรกสภาพแรกๆมันยังไม่ได้แจ่มขนาดนี้ตอนเห็นแรกๆเอาสีกระบะ
ก็มีทำสีกระบะ ครับไล่เปลี่ยนกระทะ
อ่า
เปลี่ยนถังลม
อ่า
เปลี่ยนท่อ
ถังลม
แล้วก็
ถังลมเราทำไมต้องเปลี่ยนอ่ะ
ครับ ก็ของเดิมมันเป็นถังเล็ก
ของเดิมเป็นถังเหล็กอันนี้เปลี่ยนเป็นปีเนียม
ใช่ครับนี่เป็นปีเนียมเริ่มเริ่มเลอะเริ่มเป็นลายแล้ว
ขยายท่อ อ่า อย่างนี้คือขัดก็เงาเลยดิใช่ไหม
ถ้าขัดก็เงา
เหมือนของสามหกอะนะ
ใช่ครับ
อืมครับครับ
ก็จะมี ถังน้ำมันที่เพิ่งเปลี่ยน
ถังน้ำมัน ดูถังน้ำมันหน่อย
ส่วนมากก็จะเป็นของเก่าแล้วนะ
อ๋อเอาของเก่ามาใส่มันกี่ลิตรอ่ะ
สี่ร้อยครับตอนนี้สี่ร้อย
เอาใส่สี่ร้อยเลย
ครับ
ยางแบนเพราะอะไรเนี่ยอ๋อมันขึ้นเนินมั้ง
ใช่ครับ
โอ้ถังสแตนเลส อันนี้คือสี่ร้อยลิตรเหรอ
สี่ร้อยครับ
แล้วราคามันเท่าไหร่
อันนี้ได้มาแบบ สับเปลี่ยนมาเว้ย สับเปลี่ยนกับกับกับอ่าเพื่อนมา
อ๋อ
ก็ได้มาไม่กี่บาท
แล้ววันนั้นเห็นไปไปชนหรืออะไรมาสักอย่าง
ชนครับชน
แล้วเราก็เปลี่ยนตัวนี้ใหม่อ่ะ ใช่ไหม
อันนี้เปลี่ยนตอนแรกเลยเปลี่ยน ชนเสามาเหลี่ยมนี้
อ่า
ก็เปลี่ยนตัวนี้ใหม่
อ่า
เปลี่ยนไฟหน้าใหม่ก็เคาะเคาะตรงนี้เอาเนี่ยเคาะมา
อืม อ๋อ
พอเปลี่ยนตัวนี้เสร็จปุ๊บก็มาชนแท็กซี่แท็กซี่เข้าฝั่งนี้
อ่า
แท็กซี่เข้าฝั่งนี้ก็จะเห็นร่องรอย
อันนี้อันนี้เราเบิกใหม่อ่ะเฮ้ยเชียงกงเราเบิกใหม่
ไม่ไม่ ไอ้นี้ผมเคาะ แล้วมันเพิ่งทำมา
อ๋อชนล่าสุดไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนครับล่าสุด
ดูใหม่อ๋อ โหเลย
ก็เคาะแล้วก็มันมีรอยตรงกลางก็เลยต้อง อ่าซื้อตัวนี้มาบังไว้
ทะเบียนกรอบทะเบียน อ๋อแตกมีรอยแตก
ครับผม
อืมก็โอเคอยู่นะอย่างอย่างอย่างเงี้ย
ครับ
เปิดเป็นบริษัทแล้วเหรอหรือว่าติดอ๋อเราติด
ยังครับยัง ติดอ่าติดสติ๊กเกอร์เฉย
เพราะว่าอย่างบริษัทหรือหจกมันมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเข้าเงินออกไง
ใช่ครับ
เออมันต้องไปทางโน้นต่อแล้วถ้าเรามาทางนี้แล้ว
ครับแต่เราเราอยู่อย่างนี้เราก็ก็เสียภาษีผ่านไอ้นี่ถูกต้องนะมีเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้
ผ่านบริษัท
ไอ้ห้าสิบทวิ
อ๋ออ๋อ
ล่าสุดเพิ่งยื่นไปเพิ่งยื่นเพิ่งไอ้นี่ไป
อ๋อยื่นยื่นให้มันถูกต้องอะดีแล้ว
ครับ ทำถูกต้อง
ไอ้หมอน้ำแล้วเครื่องนี่ ไม่รู้ไม่เคยสังเกตแต่มันเงียบๆนะรุ่นนี้
ครับ
ฮะเครื่องมันเงียบเงียบนะ
เครื่อง ส่วนมากที่ที่ ที่ไปเจอรถคนอื่นอ่ะ
ว่า
เขาก็จะบอกว่าเครื่องมันเงียบดี
โอ้
เพราะว่ามันเงียบไอ้ที่มันดังส่วนมากมันจะดังดังเกียร์ดังดังไอ้นี่ดังไอ้ดังคลัตช์ไม่ใช่เกียร์
ลูกปืนคัด
ใช่ครับ บางทีก็เงียบบางทีก็ดังเป็นไอ้นี่ของเขา
อันนี้เราขึ้นมาจากไหนนะเมื่อกี้บอก
ขึ้นมาจากตรังครับ
ฟัง
ขึ้นมาจากทุ่งไอ้ไอ้นครศรี
อ่า
ห้าห้ามัดแล้วก็มาเติมที่ตรัง
แล้วไปลงที่เดียวกันไหม
ที่เดียวกันครับ
อืมแล้วตอนมาเอาอะไรมา
กระเบื้องครับกระเบื้องปูพื้น
อ๋อก็เบื้องมาก็มีงานไปกลับไปกลับอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วเดือนหนึ่งเราสรุปได้ไหมว่ามันประมาณกี่เที่ยวสำหรับของรังสรรค์อ่ะ
เดือนหนึ่งประมาณ เอาแบบไม่เหนื่อยนะ
อ่า
ไม่เหนื่อยก็ประมาณหกเที่ยว
หกเที่ยวนี้นี่นับนับยังไง
ไปกลับคือหนึ่งเที่ยว
อ๋อไปกลับคือหนึ่งเที่ยว
ครับหกเที่ยวก็สิบสองขา
แต่ว่าค่ารถมันมันก็ถ้าเป็นไปกลับงานหนักไปหนักกลับอ่ะมันจะได้มากกว่าอย่างนี้อยู่แล้วอย่างอย่างนี้มัน
ครับ
หนักมาเปล่ากลับ
อ๋อ
อืม ไอ้อย่างเงี้ยเราเหมือนเราจะได้ค่าขนส่งสองเที่ยวไม่ใช่เหรอ เขาต้องจ่าย
สองเที่ยวแต่ว่าขาขึ้นมันจะ
มา ถูกกว่า
ราคาถูก
อ๋อ ก็เป็นเรื่องปกติอ่ะดีกว่าเราตีเปล่าอย่างเงี้ยอยากได้ของกลับอ่ะเคยเช็คแล้ว มันเอากลับไม่ได้มันมันยุ่งยากก็เลยต้องเอาตู้เปล่ากลับ
ครับ
เคยหาวิธีหลายรอบหลายอย่างแล้วเขาบอกให้ไปเอาของตรงนู้นตรงนี้ต้องไปรอลงอย่างนู้นอย่างนี้
ครับ
แล้วตู้พวกเนี้ยมันออกจากท่าเรือแม่งก็ได้แค่สามวัน
ครับ
ภายในสามวันเกินนี้โดนปรับอีกวันนั้นโดนไปสองพันไปคืนช้าแต่มันก็ไม่ได้อีกอ่ะ
เรื่องเรื่องตู้นี่ต้องดูพี่นะ
โอ้ ไม่ได้เอ๊ะต้องตีเปล่ากลับ
ผม ผมไม่ค่อยถนัดเลยไม่ไม่ไม่ไปเลยทางนั้น
อืม
สายตู้
อันนี้มันมันวิ่งได้ไหม อ๋อมันไม่มี twist lock เราแค่เพิ่ม twist lock ก็วิ่งได้แล้วความยาวมันได้ไหม
อ๋อ
ได้
ได้พี่ก็เพิ่มไป
ตัว twist lock
ใช่
ได้แล้ว
เคยมีเพื่อนบอกให้ไปทำไว้เดี๋ยวจะพาไปวิ่ง
อ่า บางทีมันมีเขาซื้อขายตู้เปล่ามีมันได้วิ่ง
ครับ
อย่างไงเนี่ยไปส่งตรงพุนพินไอไอไอที่มันจะไปภูเก็ตอ่ะ
ครับ
แล้วเราเลยเราเลยข้ามสะพานลงไปหน่อยรถโรงงานสร้างใหม่ซ้ายมือ
ครับครับ
ไม่รู้อะไรเขาแต่ว่าเขาเอาโครงหลังคามา
อ๋อ
โรงงานอะไรไม่รู้ รถเต็มเลยอันนี้คิวที่เจ็ดได้ลงบ่าย มาทีหลังเขา แล้วตู้มันหนักเขาก็เลยเปลี่ยนหางสามเพลาให้
ผมดูคลิปล่าสุดนี่เห็นพี่ไปหนองคายที่ดูนะที่ดูล่า
ของใครก็คันนี้อะไรไป
ไปหนองคาย แล้วก็ดูคลิปก่อนหน้านั้นก็ดูเปลี่ยนเครื่อง
เปลี่ยนเครื่อง ไปเปลี่ยนเครื่อง
ดูตลอดอะดู
ไอไอเปลี่ยนเครื่องยังไม่มาวันนี้ฟุกมาสองคันอยู่ทุ่งส่งนะแต่ว่าลงของแล้ว อันนั้นมาเป็นขนส่งงานขนส่ง
ครับ
แต่ว่าเป็นเที่ยวแรกที่มันออกอะน่าจะจบแล้วมั้ง นี่ดูดูเครื่องไม่เป็นไงแต่ว่าเห็นเห็นในคลิปไม่ที่พาช่าง
อ่า
ใช้คำว่าเขาเป็นคนพม่าแต่แม่งโคตรเก่งเลยบอกยังช่างเล้งอ่ะ อยู่ร้านใกล้กันไง
ช่างเล้งช่างเล้งไง
โอ้ช่างเล้งโอ้รถ ขับไปเองเลยเขาอ่ะ รถเท่าแก่ซื้อไว้ครับ
เราก็
ก็พาไปดูโอ้โห
เราก็ดูดูแบบ
เก่งเก่งเก่งชิบหาย
เป็นกำลังใจให้ห่างๆนี่ไม่ได้ไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้อะไรเลยดูตลอดเปลี่ยนเครื่องบ้างซ่อมนู่นซ่อมนี่บางที
โอ้แต่หมดเยอะมาก
เหนื่อยนะพี่นะเหนื่อยนะ
มันเหนื่อยเอาแล้ว
แต่เรามาแล้วเราก็ต้องทำนะ
แล้วตังค์ยืมเขานะนี่พูดตรงๆ คือแบบวันนั้นวัดใจเลยอะเฮียเฮียที่ซื้อรถเขาเลยแหละคันหนึ่งคันสองอะแล้วก็จอดกับเขาแล้วเราก็วิ่งงานกับเขาบ้าง
ครับครับ ครับ
ถามว่าเงินน่ะเจ็ด ของแกเจ็ดหมื่นเงินเจ็ดหมื่นเนี่ยยืมคนยากนะ แล้วเขาให้อะถ้าเขาไม่ให้รถจะน่าจะจอดอยู่อู่ตอนนี้
ใช่ ว่าแต่เจ็ดหมื่นเลย
หมื่นสองหมื่น
เวลา ยืมคนนี่มันยากจริงๆนะ
โอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้พาดูรถประมาณนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าอย่างอย่างเรียกรวมๆก็คือสิงห์ไฮเทค
ครับผม
ฮีโน่สิงห์ไฮเทคสิบสองล้อ
ถ้าถ้าถ้าดูง่ายๆก็คือสิงห์ไฮเทค
อ่าโดยที่เราเข้าใจแบบ ง่ายๆฮีโน่สิงห์ไฮเทคสิบสองล้อตัวนี้เป็นของรถของโชครังสรรค์ออนทัวร์ก็คือของเราเนี่ยก็ออกรถมาวิ่งเองเนาะคันนี้
ใช่ครับ
ออกรถมาวิ่งเอง
ครับ
มันวิ่งอยู่กับบริษัทที่ที่อยู่วังน้อยใช่ไหม
อ่าอยู่สระบุรีพี่
สระบุรีแล้วงานเขาเป็นยังไงอ่ะตอนที่เราเอารถมางานเขาให้งานด้วย
ครับ ก็ก็วิ่งกระเบื้องเนี่ยพี่วิ่งกระเบื้อง
ก็คืองานเขา
ใช่
อ๋อ
งานเขาวิ่งกระเบื้อง แล้วก็ เรามีงานนอกงานอะไรเราก็ไปงานนอก
อืม
แต่ว่าเรา
อ๋อเราสามารถรับงานนอกได้
ใช่ครับแต่ว่าเราก็คือเราไม่อยากให้ เราวิ่งระบบ เครดิตเราก็ไม่อยากทิ้งตัวนี้ไปเลย เพราะว่าเครดิตมันจะขาด
อ๋อของแกนี่เป็นเครดิต
ครับ
งานนอกเราก็ส่วนมากกลายเป็นสด
ใช่ครับ
อ่ามันจะเหมือน
เครดิตสี่สิบห้าวันนะเนาะ
คล้ายๆกัน
กว่าจะได้เงินไม่ใช่ไอ้นี่นะกัดฟันโอ้โห กว่าจะได้แต่ละเดือน
แต่ถือว่าสวยถือว่าสวยรถถือว่าสภาพโอ้โหรักษาได้ดีมาก
มีตรงนี้ที่เริ่มไม่นี่ละเริ่มเปียกแล้ว
อย่างนี้คืออะไรถามเป็นความรู้หน่อย
จาระบีร้อนพี่
มันมัน
จาระบีเริ่มเหลว
ประเก็นมันมี มีปัญหาไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวจาระบีจาระบีเราเนี่ยมันเริ่มเหลว
อ๋อจระบีหมดประสิทธิภาพ เพื่อที่ว่ามันร้อน
ใช่ครับเนี่ย
ระยะเวลาเท่าไหร่อย่างรังสรรค์จะเปลี่ยนอ่ะ
มันขึ้นอยู่กับการใช้งานเราด้วย
เหรอ
แต่หลักๆผมหนึ่งปี
ของนี่เกือบสองปีเลยนะไอ้คันสามหกอ่ะ
คือถ้าเราวิ่งผ่าแดดแบบบ่อยๆอย่างเงี้ยวิ่งกลางวันบ่อยๆอย่างเงี้ยมันมันเสื่อมไว
ของนี่สองปีเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนช่างแนะนำเปลี่ยนพวกซีลพวกอะไรหมดเลย
ใช่ครับ
ใหม่หมดเลยเขาบอกว่า
มันถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนหมดเลย
เดี๋ยวถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวก็รั่วอีกก็รับสองรอบอีก
ใช่ครับ
อืมก็
ถ้าจระบีมันเหลวแล้วก็ไอ้พวกซีลพวกอะไรมันก็เริ่มเสื่อมเริ่มอะไรตามกัน
ก็ก็โอเคฟุกมาเจอเดี๋ยวเห็นแฟนจะกินข้าวก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ทักทายกันหอมปากหอมคอแล้วก็ฝากน้ำยาขัดยางตาเทวดาด้วยฝากในช่องด้วย
ครับผม ครับ ฝากเป็นของฝากด้วยนะครับ
อ่าก็คือมันเป็นสูตรกันน้ำตัวเนี้ยมันมันมันใช้ได้จริงใช้มานานแล้ว
ครับผม คุยกับเพื่อนอยู่ว่าจะจะสั่ง มีเพื่อนผมมีคนหนึ่งที่ดูพี่ประจำ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็น่าจะดู
โอเคขอบคุณครับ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 
<laughs> ครับผม
เปิดกระจกถ่ายแล้วก็ ถ่ายแล้วก็ตามกล้องถ่ายด้วยนะ ถ่ายถ่ายได้ไหมหน้ารถเขา
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย